เทศบาลตำบลคำบง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ 105 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 10 หมู่บ้าน มีประชากรจำนวน 6,938 คน จำนวนครัวเรือน 2,449 ครัวเรือน เทศบาลตำบลคำบง ได้มีการบริหารจัดการขยะตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่นพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช 2535 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 ซึ่งได้มีการดำเนินการบริหารจัดการขยะ ครอบคลุมทุกประเด็นที่มากกว่าการเก็บขนขยะและการกำจัดขยะ โดยการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางตามหลัก 3R ได้แก่การใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ การจัดการมูลฝอยให้มีมูลค่า โดยการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนตื่นตัว และเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะภายในชุมชนให้มากขึ้น ซึ่งเทศบาลตำบลคำบงได้แบ่งการดำเนินการออกเป็น 2 แนวทางประกอบด้วย การจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลคำบง จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2558 มีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยณแหล่งกำเนิด สร้างสิ่งแวดล้อมชุมชนให้น่าอยู่ และเป็นการสร้างรายได้ตามแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยใช้แนวทางการจัดการแบบบูรณาการที่สอดคล้องตามระบบนิเวศของแต่ละพื้นที่ รวมทั้งผสมผสานการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีที่สะสม และแนวทางการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาดของกระทรวงมหาดไทย โดยใช้หลัก 3R คือการใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ มีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะให้แก่ประชาชนทั้ง 10 หมู่บ้าน รวมทั้งจัดทำประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะรีไซเคิล ซึ่งประชาชนได้ให้ความเห็นชอบ จึงได้จัดตั้งกองทุนขึ้น มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดระเบียบข้อบังคับของกองทุน มีการระดมทุนโดยการเปิดรับสมัครสมาชิกหุ้นละ 100 บาท สมาชิก 1 คนสามารถซื้อหุ้นได้ไม่เกินคนละ 300 หุ้น หรือ 30,000 บาท เพื่อนำเงินทุนไปดำเนินการจัดซื้อขยะรีไซเคิลในเขตเทศบาลตำบลคำบง และนำไปจำหน่าย โดยนำเงินกำไรที่ได้รับจากการขายขยะรีไซเคิลมาปันผลให้แก่สมาชิก10% ต่อหุ้นต่อปี และได้จัดซื้อรถยนต์เพื่อนำมาใช้ประกอบการรับซื้อขยะของกองทุน ปัจจุบันกองทุนธนาคารขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลคำบง มีสมาชิกจำนวน 153 คน มีเงินสมทบหุ้นสมาชิกจำนวน 436,700 บาท ปัจจุบันจ่ายเงินปันผลให้แก่สมาชิกแล้ว รวมทั้งสิ้น 151,460 บาท การจัดตั้งกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิล กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลคำบง จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2559 เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนในเขตเทศบาลได้มีส่วนร่วมในการจัดการขยะที่ต้นทาง เพื่อให้ปริมาณขยะที่นำไปกำจัดมีปริมาณลดลงมากที่สุด เป็นกิจกรรมที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่มีการส่งเสริมสวัสดิการทางสังคม เป็นที่พึ่งยามสุดท้ายของชีวิต เป็นหลักประกันความมั่นคงให้กับครอบครัว เมื่อมีความจำเป็น จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และยังถือได้ว่าเป็นการทำบุญร่วมกันอีกด้วย โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลคำบง เป็นประธานกรรมการ พร้อมคณะผู้บริหารกองทุนจำนวน 11 คน บริหารงานตามระเบียบเทศบาลตำบลคำบง ว่าด้วยกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลคำบง มีสมาชิกผู้สมัครใจเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งเป็นคนในครอบครัวที่สมัครเป็นสมาชิกที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการกองทุน ณ วันที่สมัคร รวมทั้งเป็นครัวเรือนที่สามารถปฏิบัติตามคุณสมบัติและเงื่อนไขที่กำหนด จะมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ เป็นวงเงิน 30,000 บาทต่อศพ แต่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขคือ ในระยะเริ่มต้น ต้องนำขยะรีไซเคิลมาจำหน่ายให้กับกองทุนเป็นระยะเวลา 6 เดือนอย่างต่อเนื่อง เดือนละไม่น้อยกว่า 1 ครั้ง โดยเจ้าหน้าที่จากกองทุนจะออกรับซื้อตามตารางเวลาที่แจ้งประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าทุกเดือน ในช่วงเวลา 6 เดือน แต่ละครัวเรือนต้องสะสมมูลค่าเงินจากการขายขยะรีไซเคิลในสมุดคู่ฝากให้ได้ยอดเงินและเหลือคงไว้ในสมุดคู่ฝากไม่น้อยกว่า 350 บาท ในกรณีที่ไม่สามารถขายขยะสะสมได้ถึง 350 บาท สามารถนำเงินมาฝากให้ครบ 350 บาทได้ในเดือนที่ 6 สำหรับการรักษาสภาพสมาชิก ต้องนำขยะรีไซเคิลมาขายให้กับกองทุนเดือนละไม่น้อยกว่า 1 ครั้งต่อเนื่องทุกเดือน ถ้าขาดการนำขยะมาขายเกิน 3 เดือนติดต่อกัน จะเสียสิทธิ์การคุ้มครอง ในกรณีที่มีผู้เสียชีวิตกองทุนจะหักยอดเงินสมุดคู่ฝากของสมาชิกครัวเรือนละ 40 บาทต่อศพ ดังนั้นแต่ละครัวเรือนต้องนำขยะมาขายเพื่อให้ได้ยอดเงินคงเหลือไว้ในสมุดคู่ฝากไม่น้อยกว่า 350 บาท หากไม่ครบจำนวนอนุโลมให้นำเงินสดมาฝากไว้เดือนละ 1 ครั้ง ณ วันที่มีการซื้อขายขยะ ปัจจุบันสมาชิกกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิลมีจำนวน 880 ครัวเรือน 4,690 คน ซึ่งที่ผ่านมากองทุนได้จ่ายค่าสงเคราะห์ผู้เสียชีวิตแล้วจำนวน 309 ราย เป็นจำนวนเงินสงเคราะห์ 9,270,000 บาท นอกจากกิจกรรมที่จัดขึ้นดังกล่าวแล้ว เทศบาลตำบลคำบงยังได้มีการจัดอบรมการนำเศษวัสดุเหลือใช้ที่เป็นขยะรีไซเคิลนำมาปรับใช้เป็นวัสดุที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่นการทำกระถางต้นไม้จากเศษผ้า การนำภาชนะที่ไม่ใช้แล้วมาปลูกพืชผักสวนครัวเป็นต้น นอกจากนี้ยังได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนติดตั้งถังขยะเปียก เพื่อกำจัดขยะเปียกในครัวเรือน และนำขยะเปียกมาทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพ เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายทางด้านการเกษตร อย่างไรก็ตาม แม้จะมีการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการจัดการขยะอย่างต่อเนื่อง แต่ยังมีปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัดในแต่ละวันอีกเป็นจำนวนมาก เพราะอัตราการเกิดขยะเกิดขึ้นตลอดเวลา เนื่องจากการเพิ่มจำนวนประชากร การเติบโตทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ดังนั้นเทศบาลตำบลคำบงจึงต้องปรับวิธีการบริหารจัดการขยะ โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมอย่างสม่ำเสมอ ตามบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเหมาะสม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่ยั่งยืนต่อไป